สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้เห็นไหมป้าพรแต่งตัว นี่มีสบายด้วย กำลังรอพระนะคะมาใส่บาตรที่เชียงคานวันนี้ใส่บาตรที่เชียงคานนะคะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงระฆังแล้วพระกำลังจะมาเห็นว่าจะมีคนนั่งเป็นแถวเลยนะคะ นั่งรอ
รถมารถมา
รถมามีรถ <laughs> ก็ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งนะคะคุณผู้ชม ก็จะมี ผู้คนมานั่งรอเข้าแถวนั่งรอเข้าแถวที่จะใส่บาตรพระนะคะ ก็ อุปกรณ์ นี่เห็นปะ ก็จะมี ดอกไม้โอ๊ยอารมณ์อีกแล้ว ดอกไม้นี่แล้วก็มีของ อันนี้เป็น กระติบข้าวเหนียว นี่กระติบข้าวเหนียวนะคะเดี๋ยวเราใส่ตักบาตรข้าวเหนียวกันนะคะ
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ
นี่เขามีถุงมือให้
ไว้สำหรับหยิบข้าวเหนียว
โอเคเดี๋ยวรอพระเดี๋ยวรอพระ
ไอ้แต่ที่ไปหลวงพระบางปีที่แล้วเนี่ยไม่ต้องใส่ถุงมือเลย
ไม่ต้องใส่เลยปั้นกันสด
หยิบกันสดๆเลย
ๆเออ ใช่ใช่เออใช่ตอนนั้นยังไม่มีโควิดกลับมาจากหลวงพระบางโควิดมีเลย
เออใช่อาจเป็นเพราะโควิดนี่แหละทำให้ต้องใส่ถุงมือ
เมื่อเราคนไม่เยอะ
กำลังโม่อยู่
พระมาแล้วค่ะ พระมาแล้ว อันนี้ขอให้ใส่ไปเลย แกะก็ได้ไม่แกะก็ได้
ใส่อะไรก็ใส่เลยจ้าหยิบอะไรขึ้นมาใส่ได้เลยนะจ๊ะแต่ว่าอย่าลืมใส่ข้าวเหนียวแค่นั้นนะจ๊ะ ข้าวเหนียวคำหนึ่งหรือว่าจะใส่ข้าวเหนียวกอง
อย่าลืมใส่ข้าวเหนียว อันนี้ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ องค์ไหนก็ได้
เปิดกล่องข้าวเหนียวใส่เลยนะจ๊ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวคำหนึ่งฟองหนึ่งอย่างอะไรก็ได้ต่อพระหนึ่งองค์
ถามโยมตาไม่ได้ยินถามโยมยายหน่อยมาจากทางไหนกันโยมยาย โอ้มาไกลเลย
ไม่ไปในบาท
พระคนละวัดเลยโยม คนละวัด
หมดแล้วว่าไม่รู้ว่ามีพระ
คนละวัดเลยไม่ได้มาด้วย
ก็คนนั้นเขาบอกว่ามีพระแค่5 องค์ไงไม่เป็นไรข้างหน้ามีเยอะ คุณผู้ชมคะ ก็ ทีแรกป้าพรนึกว่ามีพระแค่5 รูปนะคะ เพราะว่าคนที่เขาเอาของมาให้เขาบอกมี5 รูปวัดนี้ อ้าวสรุปว่ามีวัดอื่นมาด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะใส่หมด5 รูปแรกไปแล้ว นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ถ่ายบาตรตอนเช้าแบบสบายๆนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ก็เป็นเรียงแถวไปยาวไปนู่นเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวทางนี้นะคะ เป็นแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวเราพามาดู ตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ที่เชียงคานนี่นะคะ
ข้างล่างประดับไฟสวยมาก
เชียงคานแล้วก็นี่ผีขนน้ำนี่ ถ้ารูปร่างอย่างเงี้ยเป็นผีขนน้ำจริงๆด้วย แมงหน้างามอันนี้เราไม่เข้าใจนะคะเขาติดไว้ ผีขนน้ำไม่ใช่ผีตาโขน
แสดงว่าหล่อแสดงว่าผีหล่อหน้างาม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ แม่น้ำโขงกันนะคะ หูยสวยมากคุณผู้ชม นี่ ดูแต่ไม่กล้าลงไปแล้วเสียว อ่ะอันนี้คือแม่น้ำโขงนะคะคุณผู้ชมคะแล้วเขาก็มีไฟประดับ มีพระพุทธรูปนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นรัชกาลที่9หรือ10อ่ะ
น่าจะเป็น10นะ
<laughs> คราวนี้เสร็จแล้วก็มีรูปช้างนะคะอบต.เชียงคานนะคะเขาประดับตกแต่งไฟได้สวยงามมากเลยคุณผู้ชมแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นลาวนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เป็นไทยแค่แม่น้ำไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะกั้นอยู่เนี่ย อากาศวันนี้นะคะน่าจะอุณหภูมิเลข2หลักแหละเพราะว่า แค่เย็นๆนิดๆนะคะเย็นๆเหมือน
เย็นสบาย
ไม่ใช่ว่าเย็นหนาวสั่นมากแต่ว่าลมมันก็ไม่พัดนะมันก็เลยทำให้ไม่เย็นมากเท่าไหร่
ตรงนี้ที่ใส่บาตรกันนี่คือหน้าวัดอะไรนะอะไรคกคกนะเมื่อกี้เนี่ย
ท่าคกใช่ป่ะ
ใช่ท่าคกเออใช่ใช่
เฮ้ย โอเคประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมก็ มันจะเป็นจุดของเขาแหละว่าถ้าเกิดใครมาใส่บาตรตอนเช้าอะนะจะต้องมาที่ตรงนี้พระมาประมาณ 5:30 กว่าๆนิดนึงนะคะ ก็
ไปดูกันว่าพระใส่บาตรไปถึงไหนแล้ว ประชาชนไปบาตรยาวเลยนะนู่นไปยันนู่น
ยาวเลย เราก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีเราไปนั่งตรงนั้นพระเริ่มจากตรงนั้นพอดี
ต้นแถวเลย
ต้นแถวเลย
มาดูท้ายแถว ท้ายแถวไปถึงไหน
ใส่แล้วค่ะ โอ้แถบนี้ดีหน่อยจะมีไฟนะ
จะมีไฟ
นี่ยาวไปนู่นเลยค่ะคุณผู้ชม ยาวมากเลย
ตรงที่ว่างๆเนี่ยคือเขามาตั้งไว้รอ
ใครจะมาก็
ใครจะใส่บาตรก็มา ซื้อเลย
ตรงนี้ดีอ่ะ ตรงนี้สว่างแล้วก็มี
ใช่ไหม แต่นี้
พรมให้นั่งด้วย
ที่ไม่มีคนนั่งเพราะเขาไม่ได้มาซื้อชุดใส่บาตรตรงนี้
ใครมาก็สามารถที่นั่งแล้วก็
ใครมาถึงก็มานั่งเลย ชุดละ100
ชุดละ100ชุดใหญ่นะคะชุดเล็ก60 บาทนะคะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นชุดใหญ่ของเขานะคะอันนี้คือชุดละ100ชุดละ100
แสดงว่าวันนี้นักท่องเที่ยวน้อยมาไม่เต็มอ่ะนั่งกัน
วันนี้มันเป็นวันจันทร์แล้วค่ะคุณผู้ชม
นั่งไม่เต็ม
วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนั้นก็นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่
นี่ทางนี้ละทางนี้ทางนี้ทางนี้
เขาเริ่มไปกันแล้ว
ท้ายนี่
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การใส่บาตรของเรา ขอคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะคะ
รับบุญร่วมกัน
รับพรด้วยกันนะคะให้สาธุด้วยกันพระพรใส่บาตรแล้วก็ ใส่บาตรเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ คุณผู้ชมคะก็โอเคนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราขึ้นรถนะคะ ไปที่ภูทอกต่อนะคะ คุณผู้ชมคะจากตรงนี้ไประยะทางแค่ประมาณไม่ถึง10โลค่ะ ประมาณ 7-8 กิโลเองนะคะ ไม่นาน โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ภูทอกนะคะ